ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ รู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัวบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
หงุดหงิดง่ายไหมนอนไม่ค่อยหลับด้วยขี้ลืมด้วย
อืม เฮ้ย ท็อป
หืม
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นห่วง ดูนี่
ก็เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราทราบแล้วว่าผลิตภัณฑ์กวาวเครือเนี่ยค่ะมีอยู่หลากหลายรูปแบบในท้องตลาดนะคะ หลายๆผลิตภัณฑ์หรือเกือบทั้งหมดไม่สามารถที่จะทราบได้ว่ามีปริมาณของสารที่คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยอยู่เป็นปริมาณเท่าไหร่ แนวคิดของเราก็คือว่าเราจะผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถควบคุมคุณภาพได้ และผู้ใช้สามารถที่จะกำหนดปริมาณที่ใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการในการทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายได้ โดยเรามุ่งหวังในครั้งแรกสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ก็คือเป็นเจลนะคะ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวบริเวณทรวงอกสำหรับหญิงในวัยหมดประจำเดือน หรือว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลง หรือว่าในรายที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะเนื่องจากการที่ต้องทำการผ่าตัดเพื่อตัดอวัยวะบางส่วนที่เป็นอวัยวะที่ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนออกไปนะคะ
ยินดีด้วย
ยินดีอะไร
อ้าวก็กวาวเครือไงเขาได้รับการยอมรับแล้วว่าปลอดภัยกวาวเครือเนี่ยยังช่วยบรรเทาอาการสตรีวัยทองได้ด้วยนะ
โห บ้าเหรอไม่ไวทอง
<laughs> เหรอ
อืมแต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ผู้บริโภคอย่างเราจะได้มั่นใจในความปลอดภัยด้วยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับทราบหรือเปล่าครับว่ากวาวเครือที่ใช้ในงานวิจัยเนี่ยคือกวาวเครือชนิดใดครับ
ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เอาสักอัน
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน
โอ้โห